สวัสดีครับ วันนี้ขอแบ่งปันข้อกฎหมายเกี่ยวกับการแบ่งทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน เมื่อเลิกกันจะแบ่งทรัพย์สินที่ทำมาหาได้มาร่วมกันอย่างไร บทความนี้ขอเสนอเกี่ยวกับการแบ่งทรัพย์สินในกรณีที่สามีและภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสและได้อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาเป็นเวลานาน โดยมีทรัพย์สินร่วมกันที่หามาได้ระหว่างการอยู่ร่วมกันนั้น จะมีประเด็นทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ดังนี้คือข้อที่หนึ่ง การจัดการทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาไม่จดทะเบียนสมรส การที่สามีและภรรยาอยู่ร่วมกัน โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส การที่ชายหญิงทั้งสองคนแต่งงานจัดงานใหญ่โต แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนั้น ไม่ได้ทำให้บุคคลทั้งสอง มีสถานะเป็นสามีภรรยาตามกฎหมาย ดังนั้นจึงไม่มีผลทางกฎหมายในเรื่องการแบ่งทรัพย์สิน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เช่น สินสมรส หรือสินส่วนตัว ตามที่บัญญัติในมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วรรคหนึ่ง กำหนดไว้ว่าสินสมรสย่อมตกอยู่ในความครอบครอง และการใช้ประโยชน์ร่วมกัน แต่เนื่องจากทั้งสองฝ่ายไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน จึงไม่สามารถใช้บทบัญญัติในหมวดของสินสมรสมาใช้บังคับได้ ต่อไปข้อที่สอง แล้วทรัพย์สินที่ถือว่าเป็นทรัพย์สินร่วมกัน ในทางปฏิบัติต้องทำอย่างไร ในกรณีที่สามีและภรรยาอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาเป็นเวลานาน โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน และมีการสร้างหรือจัดหาทรัพย์สินร่วมกันมา กฎหมายไทยจะพิจารณาทรัพย์สินเหล่านี้ในลักษณะที่เป็นกรรมสิทธิ์รวม กันสิทธิ์รวม เป็นภาษาทางกฎหมาย ก็คือการถือครองทรัพย์สินร่วมกันของบุคคลทั่วไป ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมาตรานี้บัญญัติไว้ว่าทรัพย์ที่เป็นกรรมสิทธิ์รวม ท่านว่าให้แบ่งเป็นส่วนๆเท่าๆกัน ถ้าเจ้าของร่วมไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าเขามีสิทธิ์ในทรัพย์นั้นเป็นส่วนที่ต่างจากบุคคลอื่น ดังนั้นตามข้อกฎหมายดังกล่าวนั้น ทรัพย์สินที่หามาได้ร่วมกันในระหว่างการอยู่ร่วมกันนั้น หากมีการแยกทางกัน ก็สามารถแบ่งกันได้ตามส่วนที่แต่ละฝ่ายมีสิทธิเป็นเจ้าของ หรือหากไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าส่วนใดเป็นของฝ่ายใด ก็ให้แบ่งกันคนละครึ่ง ข้อต่อไป ข้อที่สาม ประเภทของทรัพย์สินที่จะต้องนำมาแบ่งกันจะทำอย่างไร จากที่กล่าวมา ทรัพย์สินที่หามาได้ร่วมกัน ในระหว่างการอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่เป็นเงินออม รถยนต์บ้าน ที่ดิน หรือทรัพย์สินอื่นใด ที่ซื้อหรือสร้างขึ้นร่วมกันระหว่างที่อยู่ร่วมกัน หากมีการเลิกรากันไป สามารถแบ่งกันได้ ตามหลักกรรมสิทธิ์รวม ตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด กล่าวคือ หากไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ส่วนใดเป็นของฝ่ายใด ก็ให้แบ่งครึ่ง ตัวอย่างของทรัพย์สินที่จะต้องนำมาแบ่งกันได้แก่ที่อยู่อาศัย เช่น บ้านหรือที่ดินที่ซื้อร่วมกัน โดยไม่คำนึงว่าชื่อกรรมสิทธิ์จะเป็นของใคร เนื่องจากถือว่าทรัพย์นั้นได้มาร่วมกัน ต่อไปเป็นยานพาหนะ เช่น รถยนต์ที่ซื้อร่วมกัน เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตร่วมกัน ต่อไปคือเงินออมในบัญชีธนาคารที่เปิดไว้ร่วมกัน หรือทรัพย์สินที่ลงทุนร่วมกัน เช่น ธุรกิจหรือหุ้นที่ซื้อร่วมกัน ต่อไปข้อที่สี่ ทรัพย์สินที่ไม่ต้องนำมาแบ่งกัน หมายถึงสินส่วนตัว สำหรับทรัพย์สินส่วนตัวของแต่ละฝ่ายที่จะไม่ต้องนำมาแบ่งกัน อาจประกอบด้วยทรัพย์สินที่มีลักษณะดังต่อไปนี้คือ ทรัพย์สินที่ได้มาก่อนอยู่ร่วมกัน เช่น ที่ดิน หรือทรัพย์สินอื่นที่แต่ละฝ่ายมีมาก่อนที่จะเริ่มต้นอยู่ร่วมกัน หรือทรัพย์สินที่ได้รับมาโดยทางมรดกหรือของขวัญ ไม่ว่าทรัพย์นั้นจะได้รับมาก่อน หรือระหว่างการอยู่ร่วมกัน หรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการซื้อขายด้วยเงินส่วนตัว โดยที่ไม่มีการลงทุนหรือช่วยเหลือจากฝ่ายอื่น ตัวอย่างเช่น หากภรรยาได้รับมรดกเป็นบ้านจากบิดามารดา หรือหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซื้อรถยนต์ด้วยเงินส่วนตัว โดยไม่มีการร่วมทุนจากอีกฝ่าย ถือว่าทรัพย์สินนั้นเป็นทรัพย์สินส่วนตัว และไม่ต้องนำมาแบ่งกัน ต่อไปข้อที่ห้า หลักเกณฑ์ในการพิสูจน์ทรัพย์สิน ในเรื่องการพิสูจน์ทรัพย์สินเพื่อแบ่งกัน ในกรณีนี้หากฝ่ายใดต้องการอ้างสิทธิ์ว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัว ฝ่ายนั้นจะต้องมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินดังกล่าวเป็นสินส่วนตัว เช่น หลักฐานการซื้อขายที่ระบุว่าได้มาจากเงินส่วนตัว หรือหลักฐานการรับมรดกที่ระบุว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้รับจากบิดามารดาหรือผู้ให้ โดยเฉพาะหากไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินเป็นสินส่วนตัว ศาลจะพิจารณาให้เป็นทรัพย์สินร่วมที่ต้องแบ่งครึ่งตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไปข้อที่หก เป็นบทสรุป แม้สามีและภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรส การอยู่ร่วมกันเป็นระยะเวลานาน และมีทรัพย์สินร่วมกัน ก็ถือเป็นกรณีกรรมสิทธิ์รวม หากมีการแยกทางกัน ก็สามารถนำทรัพย์สินที่ได้มาร่วมกัน แบ่งกันได้ตามกฎหมาย แต่จะต้องมีการพิสูจน์ว่าทรัพย์สินใดเป็นสินส่วนตัว เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในการแบ่งทรัพย์สิน ขอบคุณที่ติดตามรับชม